มาดู 3 สินเชื่อสมัครออนไลน์ไม่ใช้สลิปเงินเดือน ไม่ใช้คนค้ำประกัน สวัสดีค่ะ พบกันเช่นเคยกับ THANYARAT CHAD-HAI วันนี้จะมาแนะนำสินเชื่อสมัครออนไลน์ กู้ง่ายได้จริงมาแล้วหลายรายค่ะ มาดูกันว่าแต่ละสินเชื่อจะมีความยากง่าย มีเงื่อนไขอะไรบ้างในการสมัคร เราคัดมาให้ท่านแล้วค่ะ ถูกกฎหมายแน่นอน เราไปเริ่มกันที่สินเชื่อแรกกันก่อนเลยดีกว่าค่ะ ไปเริ่มต้นกันที่ Line BK สมัครผ่านแอปพลิเคชัน Line ใครที่อยากขอกู้เงินกับ Line นะคะ สิ่งแรกเลยที่จะต้องทำคือท่านจะต้องมีบัญชี Line BK ก่อน ท่านจึงจะสามารถสมัครสินเชื่อนี้ได้ค่ะ การยืมเงินออนไลน์กับ Line BK นี้จะเป็นความร่วมมือกับแอปพลิเคชัน Line แล้วก็กสิกรไทยค่ะ เขาจะให้วงเงินสูงสุดถึง 800,000 บาท ซึ่ง Line BK นับว่าเป็นเจ้าแรกๆในประเทศไทยเลยนะคะ ที่ทำ social banking แบบจริงๆ จังๆ คือทำธุรกรรมผ่านมือถือทำได้เหมือนกับธนาคารเลยค่ะ เช่น โอนเงิน ถอนเงิน ฝากเงิน และการโอนเงินให้กับคนอื่นผ่าน Line BK นี้นะคะ ก็ทำง่ายมากๆเลยทีเดียวค่ะสำหรับจุดเด่นของ Line BK นี้นะคะ สมัครง่าย ผ่านแอปพลิเคชัน Line และสามารถสมัครได้ทุกอาชีพค่ะ พนักงานประจำ พ่อค้าแม่ค้า ฟรีแลนซ์ หรือเจ้าของธุรกิจก็สามารถสมัครได้หมดทุกอาชีพค่ะ ไม่ใช้สลิปเงินเดือน แต่ท่านจะต้องมีรายการเดินบัญชีเข้าออกทุกๆเดือนแทนค่ะ ไม่ใช้บุคคลค้ำประกันสำหรับราย BK นี้นะคะ เปิดให้บริการ 2 วงเงิน วงเงินแรกคือวงเงินให้ยืม ให้กู้สูงสุด 5 เท่าของรายได้แต่ไม่เกิน 800,000 บาท สมัครได้ทุกอาชีพค่ะสำหรับพนักงานประจำ ท่านจะต้องมีรายได้ 7,000 บาทขึ้นไปค่ะสำหรับเจ้าของกิจการ อาชีพอิสระ พ่อค้าแม่ค้าหรือฟรีแลนซ์ ท่านจะต้องมีรายได้ 9,000 บาทขึ้นไปค่ะสำหรับวงเงินให้ยืมนาโนนะคะ เขาจะให้วงเงินกู้สูงสุดถึง 100,000 บาท แต่ท่านจะต้องมีรายได้ขั้นต่ำ 5,000 บาทขึ้นไปนะคะ ต่อไปค่ะไปดูสินเชื่อหมุนเวียนชอบใจจากธนาคารไทยพาณิชย์กันบ้างค่ะ สมัครง่ายผ่านแอป 7-Eleven ความยากของสินเชื่อนี้นะคะ ท่านจะต้องได้รับคำเชิญก่อน ท่านจึงจะสามารถสมัครได้ค่ะสำหรับจุดเด่นของสินเชื่อชอบใจนี้นะคะ ท่านไม่ต้องใช้เอกสารในการยื่นกู้ และรู้ผลเร็วภายใน 5 นาที อย่างที่บอกไปความยากของเขาจะต้องได้รับคำเชิญก่อน เขาจะให้วงเงินสูงสุด 50,000 บาทค่ะ สามารถแบ่งจ่ายผ่อนชำระได้สูงสุดถึง 36 เดือนสำหรับร้านค้าที่เข้าร่วมรายการสำหรับอัตราดอกเบี้ยนะคะ สูงสุดไม่เกิน 25% ต่อปีค่ะ ท่านสามารถสมัครสินเชื่อชอบใจผ่านแอป 7-Eleven หากมีการอนุมัติสินเชื่อ ท่านจะได้รับวงเงินสินเชื่อนะคะ เข้าบัญชี SCB Easy ค่ะ ต่อไปค่ะไปดูสินเชื่อ Dolphin Money by KBank กันบ้างค่ะ สมัครง่ายผ่านแอปพลิเคชัน Dolphin สำหรับใครที่ต้องการสมัครสินเชื่อ Dolphin Money by KBank ท่านจะต้องมี 2 แอปนี้นะคะ แอป Dolphin แล้วก็แอป KPass สำหรับจุดเด่นของเขาคือสะดวก เบิกวงเงินเข้าบัญชีผ่านแอป KPass และ Dolphin Application ค่ะ รวดเร็ว ท่านสามารถเบิกวงเงินผ่านแอปพลิเคชัน และรับเงินเข้ากระเป๋าทันทีค่ะ ความปลอดภัย การรักษาข้อมูลส่วนตัวของท่าน ทุกครั้งที่เข้าใช้งานหรือเข้าทำรายการต่างๆ ท่านจะต้องใส่รหัส password ทุกครั้งค่ะ สำหรับ Dolphin Money by KBank นะคะ จะให้วงเงินสูงสุด 5 เท่าของรายได้สำหรับกรณีลูกค้ามีรายได้ 30,000 บาทขึ้นไปค่ะ และให้วงเงินสูงสุด 1.5 เท่าของรายได้สำหรับลูกค้าที่มีรายได้น้อยกว่า 30,000 บาทสำหรับอัตราดอกเบี้ยนะคะ สูงสุดไม่เกิน 25% ต่อปีค่ะ จ่ายแบบลดต้นลดดอกสำหรับบุคคลที่สามารถสมัครได้ ท่านจะต้องมีสัญชาติไทย อายุ 21 ปีถึง 70 ปี มีแอป KPass และก็แอป Dolphin Money ค่ะ และนี่ก็คือข้อมูลทั้งหมดของ 3 สินเชื่อนะคะสำหรับใครต้องการสมัครสินเชื่อนี้ THANYARAT จะวางลิงก์ไว้ให้ท่านเข้าไปศึกษาเพิ่มเติมค่ะ ไว้ที่ใต้คลิปนี้สำหรับวันนี้THANYARATขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ